สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องชุงหมังนะครับผมวันนี้พามาดูสวน นะครับ ตอนนี้ไปทำงานโรงงานนะครับ ผมเลยไม่ได้อยู่บ้านเนาะนะครับ ก็มาดู ต้นกล้วยนะครับ ดูพืชผักที่ปลูกไว้นะครับ ประมาณ 1 ปีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนอาจจะรกหน่อยนะครับ ผมนะครับ มีต้นมะพร้าวนะครับ อันนี้กล้วยก็ออกเครือแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครได้ดูแลนะครับ เพราะว่า ไปทำงานโรงงานแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้นกล้วยอายุ1 ปีนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับผม ออกลูกแล้วนะครับ มีเครือแล้ว นะครับ ก็ ปลูกไว้หลายต้นนะครับ ก็ออกหลายเครือแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นต้นพริกนะครับ นี่นะครับ ก็พอได้กินนะครับผม ตอนนั้นก็มีมะละกอนะครับ ก็ติดลูกแล้วนะครับ มีลูกเล็กๆอยู่ลูกหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นต้นกล้วยแดงนะครับ แต่ว่า ยังไม่ออกนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเวลาออกลูกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ต้นเขาจะออกสีแดงๆหน่อยนะครับ นี่ก็มะละกอนะครับ นี่ก็เป็นพวกต้นมะเขือนะครับ นี่เป็นใบชะพูนะครับ ที่ปลูกไว้ ตอนนี้เลื้อยเต็มเลยนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ก็เลยจะรกๆหน่อย นะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ ก็เลยกลับมาบ้านนะครับ ที่สุพรรณนะครับ ตรงนี้พ่อน่าจะมาปลูกอะไรไว้ไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นข้าวโพดหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็เป็นชะอมนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ จากต้นเล็กๆนะครับ ถ้าใครเคยติดตามนะครับ ก็ผมปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดนะครับ ว่าจะตัดให้มันเตี้ยกว่านี้หน่อยนะครับ อันนี้ก็คือปล่อยไว้ก่อนนะครับ โดนฝนคือ โตไวมากนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นสักนะครับ นู่นสูงนู่นเลยนะครับ อันนี้ปลูกก่อนเขานะครับ ต้นสักต้นนี้นะครับ ทางโน้นก็ต้นสักนะครับ ปลูกประมาณปีหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวมาดูนะครับทางนี้ก็มี กล้วยนะครับ มีกล้วยอีกแล้วนะครับ ย้อนแสงหน่อยนี่นะครับ ปีเดียวครับได้กินแล้วครับ ต้นกล้วย นะครับ ก็ 3-4 เครือแล้วครับที่ออก ตรงนี้ก็จะมีต้น ดอกกระเจียวนะครับ ตรงนี้ อันนี้ข้างหลังบ้านก็เขาทำนานะครับหว่านเสร็จแล้วนะครับ ข้าวกำลังงอกเลยครับผม ทางนู้นก็มีต้นมะม่วงนะครับ อันนี้ก็ต้นสักนะครับต้นนี้โตช้ากว่าเขานะครับ จะรกๆหน่อยจะเดินเข้ายากนิดนึงนะครับ ก็ปลูกไว้หลายต้นเลย เป็นหนุ่มโรงงานนะครับ เปลี่ยนงานใหม่นะครับ เพิ่งทำได้ประมาณเดือนครึ่งนะครับ ก็จากที่ไปวิ่งไลน์แมนอยู่พักหนึ่งนะครับ อันนี้กลับมาที่บ้านนะครับ ก็เลยพามาชมสวนหน่อยนะครับ พอดีพ่อทำนานะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาดูสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะรกๆหน่อยเพราะว่าฝนตกหนักนะครับ ช่วงนี้ มาให้หายคิดถึงกันนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้กำลังเปลี่ยนงานใหม่นะครับ ก็ยุ่งกับเรื่องงานอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย